วันนี้พามาดูเทอร์โบแปรผันนะครับ ใบส้มโครงก็เป็นแปรผัน อันนี้เป็นเทอร์โบเดิมนี่นี่นี่ ก๊อปปี้กันก๊อปปี้กันมาเหมือนเดะเหมือนเดะ แหมให้ดูท่าก็จะยกลำบากหน่อยอันเนี้ย นี่ ประมาณนี้นะครับเทอร์โบแปรผันนะครับนี่แต่เป็นใบส้มนะครับตัวซิ่งตัวนี้รับ boost อยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับนี่โครงหลังแปรผันแบบนี้ นี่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 พร้อมติดตั้งนะครับในเครื่อง เอ่อ สองพันห้า All New Euro โฟร์ นะครับตรงรุ่นนะครับมา มาดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากติดตั้งเนี่ยทรงหน้าตามันจะประมาณไหนนะครับมันจะเหมือนเดิมไหมเพราะว่าขนาดนี้มันยังเหมือนเดิมเลยโอเคครับเพื่อนมามาดูกันต่อนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วว่ามันจะเฟียวฟาวสักแค่ไหนพลังของ Max Speed ใบส้มมาฟังเสียงกันดีกว่านะครับหลังจากเราได้ทำการติดตั้งนะครับเทอร์โบใบส้มโครงหลังเป็นแปรผันนะครับคันนี้ไม่ใช่โครงหลังดิบเป็นแปรผันมาลองฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่าเสียงมันจะดีสักแค่ไหนนะครับ เฮ้ยมีเสียงนกหวีดด้วยวะ เบิ้ลแรงๆหน่อย อ่าโอเค ลองแตะคันเร่งนิดนึง อ่าวีดด้วยนะ แตะค้างหน่อยให้มันวีดๆหน่อยสิ เอ๊ะโอเค คันนี้มีเสียงหวีดด้วยนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับให้เจ้าของรถเนี่ยเป็นคน test เองดูซิว่าเขาจะถูกใจไหมนะครับไปไปดูกันต่อครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับเจ้าของรถนะครับมาดูกันว่าเทอร์โบใบส้มมันจะวิ่งดีไหม เป็นไงบ้างพี่
ครับคล่องตัวครับเนี่ย
แล้วความแรงอ่ะพี่รู้สึกว่ามันแรงกว่าของเดิมๆไหมก่อนที่มันจะพังก็ได้
อ่าใช่ครับแรงแรงกว่ามันเพราะว่าในเราทำท่อด้วยมั้ยเนื่องด้วยเราเรานั่นท่อด้วยหรือปะ
ฮะ ก็
ก็มีส่วนเนาะ
ผมว่าถ้าเป็นถ้าเป็นท่อเดิมจะได้ลูกลึกดึงลึกๆยาวๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบถ้าวิ่งประมาณเนี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเทอร์โบเลยพี่เพราะว่า boost แบบมันเยอะกว่าของเดิมอยู่แล้ว
อืม
ของเดิมมันจะขึ้นปื๊ดแล้วมันก็จะลงแต่แต่ถ้าแปลงกระป๋องให้เนี่ยสมมติ
ครับครับครับ
boost เราตั้งอยู่สามสิบมันก็จะอยู่ที่สามสิบ อย่างพี่เนี่ยก็
อืม
boost อยู่ประมาณสามสิบ
ครับ
แต่ถ้าของเดิมพี่อ่ะมันจะมาประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบแล้วก็ตกเวลาพี่กดปุ๊บมันก็จะลง
อืม
ความแรงมันก็เลยเหมือนว่าไม่ตึงตลอดแต่นี้คือผมก็ใช้
ครับผม
boost ได้ไม่ใช้ boost ให้แบบ ประมาณเหมือนคล้ายของเดิมแต่อาจจะเยอะกว่าเดิมนิดนึง
อืม ครับ
ใช่
อืม ก็ดีครับคล่องตัว
คล่องตัวกว่าเดิมนะ
ใช่ใช่ <laughs> เพราะว่าบางทีที่ผม ที่ผม remap เนี่ย
อ่า
บางทีแฟนขับมาค่ายภาคเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยผมกลัวจะแซงรถไม่ไม่นี่ไง
อ๋อแต่ตอนนี้
แซงรถเอ่ออ่านอ่านจังหวะไม่ขาดใช่ป่ะ
อ่า
อ่า
แต่อย่างนี้คือปึ๊ดปึ๊ดนิ่ง
โอ้อย่างนี้น่าจะ <laughs> ครับให้ให้ให้ห่วงใช่ครับ
แค่ว่ามันขับง่ายกว่าเดิมนะ หายห่วงนะ
ใช่ใช่
นี่โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็การันตีจากพี่เจ้าของรถนะครับว่าก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนเนี่ยก็คือดีกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
เพราะว่าเราแปลงกระป๋องไปให้ด้วยตอนแรกมันเป็นกระป๋องเดิมนะครับ เราก็แปลงกระป๋องแถมไปให้ลูกค้าให้ฟรีนะครับพร้อมอะแดปเตอร์แถมให้ฟรีด้วยนะครับเพื่อนใครที่อยากได้สเต็ปแบบนี้นะครับเครื่อง
อืม
สองพันห้าร้อย หรือเครื่อง สามพัน อยากได้เป็นใบส้มโบแปรผันนะครับก็เข้ามาได้นะครับเพื่อนเสียงนุ่มเสียงใสแน่นอนนะครับหรือว่าใครใช้ All New U นะครับหรือว่าเป็น D-Max เก่าเนี่ยอยากได้เป็นเทอร์โบแปรผันเสียงใสแบบนี้ก็ใส่ได้นะครับสำหรับสเปคนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย หรือเครื่อง สามพัน แปะพร้อมแป้งกระป๋องให้เรียบร้อยนะครับในงบไม่เกิน
อืม
สิบสี่ ใบเทานะครับฝากเอาไว้ด้วยครับผม
ครับ
แต่ปีว่าตึงนะ
ครับเออโอเค
โอเค อย่าลืมนะครับเพื่อนๆศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นแต่ถ้าศรัทธาที่จิวท่อซิ่งไม่แรงไม่คิดเงินอันนี้คิดเงินได้ไหมครับ
<laughs> คิดเงินได้ครับผม
ได้นะ ได้นะโอเคครับเพื่อนๆอันนี้การันตีจากเจ้าของรถนะครับฝากเอาไว้ด้วยครับผม
<laughs> ครับ อ่า